เจริญพรศรัทธาสาธุชน นักศีลนักบุญทุกท่าน วันนี้เราได้พากันขึ้นมาสักการะบูชาพระธาตุม่อนพระเจ้าหลาย อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย หลวงพ่อถือโอกาสพาพวกเราแผ่เมตตา ร่วมกันให้ว่าตาม ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนที่เคยร่วมงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ